สำหรับสาวกวีโก้นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับคันนี้เข้ามาใหม่บอกได้เลยว่าดาว0 บาทนะครับออกบัตรประชาชนเพียงใบเดียวนะครับที่สำคัญผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้ สวัสดีครับพบกับรถมือสองนะครับทรงพลรวมยนต์นะครับศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับวันนี้นะครับจะมาอัปเดตสต็อกรถเข้ามาใหม่นะครับเป็น TOYOTA HILUX VIGO นะครับแคปเปิดได้นะครับปี 2012 เครื่องยนต์ 2.5 นะครับสีดำสวยๆคันนี้เลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับคันนี้ราคาถูกมากนะครับผ่อนเบาๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเจ้าคันนี้กันนะครับสำหรับด้านหน้าตัวรถของเขานะครับ กระจังหน้าของเขาเนี่ยเป็นแบบสีเทาเมทัลลิกนะครับ ครอบด้วยกรอบนะครับเป็นกรอบโครเมียมอย่างนี้เลยนะครับสัญลักษณ์โตโยต้านะครับตรงกลางเลยนะครับแล้วตัวนี้นะครับเป็นตัว VN Turbo นะครับก็จะเป็นจมูกนะครับอยู่ฝากระโปรงอย่างนี้เลยนะครับ สำหรับไฟหน้าของเขานะครับเป็นไฟหน้าแบบธรรมดานะครับ ส่วนกันชนหน้านะครับ กันชนหน้าก็จะมีไฟสปอตไลท์มาให้นะครับหรือว่า ไฟส่องสว่างเขาเรียกว่า ไฟตัดหมอกนะครับ ลืมช็อต feel มาหน่อย <laughs> ถ้ามาดูในส่วนของข้างรถกันต่อนะครับสำหรับ ล้อนะครับล้อและแม็กของเขาเนี่ยแม็กเป็นแม็กแอนลอยนะครับของเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาเลยนะครับไซส์ยางของเขาเนี่ยไซส์ยาง265นะครับขอบ18นะครับ มาดูนะครับในส่วนของ นะครับกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างเนี่ยเป็นกระจกไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าแล้วก็ไฟเลี้ยวในกระจกให้มาในรูปแบบของโครเมียมอย่างนี้เลยนะครับสัญลักษณ์ Hilux นะครับ VN Turbo นะครับมีให้ครบถ้วนเลยครับตัวหนังสือก็เป็นแบบโครเมียมกันเลยนะครับ มาดูในส่วนของมือจับนะครับมือจับคันนี้เป็นมือจับแบบโครเมียมนะครับตัดกับสีดำนะครับได้อย่างลงตัวเลย มาดูท้ายกระบะนะครับสำหรับคันนี้นะครับกระบะแม็กไลเนอร์มีให้ครบถ้วนเลยนะครับ สัญลักษณ์โตโยต้านะครับ Hilux นะครับวีโก้แชมป์นะครับตัว G นะครับอันนี้เป็นตัว G นะครับ รถก็วีโก้ก็จะมีตัว E ตัว G นะครับก็ว่ากันไปนะครับ สำหรับไฟท้ายของเขานะครับแยกเป็น3ชิ้นนะครับ เป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยหลังมาให้นะครับ กันชนท้ายมีติดตั้งมาให้เรียบร้อยครบถ้วนนะครับ ลงตัวมากตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับมาดูรายละเอียดภายในกันต่อเลย ใหม่มากคันนี้ จะได้เป็นเบาะหนังสีเทาอย่างนี้นะครับตัวรถเนี่ยจะเป็นสีเทาดำตัดกับสีเทาขาวอย่างนี้เลย นะครับ มาดูในส่วนของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบนี้เลยนะครับ ขอขึ้นรถนิดนึง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับในเรื่องของ ระบบความปลอดภัยนะครับ ก็จะเป็นแอร์แบ็กในพวงมาลัยแล้วก็แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เครื่องเล่น MP3 นะครับเป็นแบบธรรมดานะครับ ก็เปิด FM AM นะครับเสียบ CD ได้ปกติเลยนะครับ อันนี้มีเพิ่มเติมมาให้ในส่วนของสาย USB แล้วก็ AUX นะครับเสียบฟังเพลงได้คันนี้นะครับ สำหรับแอร์นะครับเป็นแอร์ manual แบบปรับมือนะครับเกียร์เป็นเกียร์5 speed นะครับเกียร์ธรรมดา5 speed เบรกมือดึงอยู่กลางคอนโซลนี้เลยนะครับ ที่วางแก้วนะครับ วางแก้วน้ำนะครับ มีให้ครบเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการแบบ ชอบกินน้ำในรถนะครับตัวนี้ตอบโจทย์ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ แคปเปิดได้ สภาพภายในนี้ถือว่า 90% ครับรถปี 2012 ก็ 10 ปีแล้วเนาะ ก็ถือว่ายังใหม่อยู่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปราคาคันนี้กันเลยนะครับ ก็ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 355,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้เป็น TOYOTA HILUX VIGO CHAMP ตัว VN Turbo นะครับปี 2012 เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ แคปเปิดได้นะครับ สวยๆนะครับ ก็คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ฟรีดาวน์ไปเลยสำหรับคันนี้นะครับ จะเรียกว่าออกได้ทุกอาชีพไหมก็ต้องดูที่หน้างานตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ อยู่ที่เครดิตลูกค้าด้วยแต่เบื้องต้นเนี่ยใช้เอกสารไม่ยุ่งยากเลยบัตรประชาชนเพียงใบเดียวนะครับ ที่ทรงพลรวมยนต์ของเราเนี่ยจัดหนักจัดเต็มให้และ ได้นำรถไปใช้กันทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ